สวัสดีคุณผู้ชม สปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ มาดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2024-2025 รอบรองชนะเลิศซึ่งจะลงทำการแข่งขันกันเป็นนัดที่ 2 นะคะ ในคืนวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในเวลา 3 นาฬิกา โดยนัดแรกนะนิวคาสเซิลบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลในบ้านมาได้ก่อนนะคะ 2-0 ในขณะที่คืนวันพฤหัสบดีที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ในเวลา 3 นาฬิกาค่ะ โดยนัดแรกสเปอร์เล่นในบ้านและเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ก่อน 1-0 ค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศึกฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2024-25 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ